บรรยากาศยามเย็นที่ศรีสะเกษนะครับ ดูเมฆเมฆโอ้สวยนะครับนี่จริงๆมันสวยได้กว่านี้นะเพราะว่ากล้องเราไม่ถึงนู่น ความสวยงามนะถ้าเป็นเด็กนี่ก็โอ้ ม่วนนะครับเห็นเมฆซื่อๆก็จินตนาการไปว่ามันแลนนำตกลงเฮาเฮาแลนนำเมฆหรือเมฆแลนนำนะครับ จะมีแสง แสงรุ้งๆด้วยข้างบนนะครับนี่ บรรยากาศยามแลงครับผมพี่น้องวานเขาเนาะเบิ่งไฮ่เบิ่งนาเลาะ หากินบักหว่ามันสิมีบ่บักหว่านะครับหรือว่าวันได้ออกลูกบ่ นะครับนี่ความสวยของเมฆนะครับนู่นข้างบนโอ้เป็นข้างบนเป็นเหมือนสายรุ้งเลยนะครับนู่นก้อนนี้ก็สวยครับ นี่ เมฆสวยเมฆสวยนะครับ โอ้เมฆก้อนนี้นะครับผม บักหว่าบ่ทันสุกครับ นี่ครับบักหว่า โอ้บ่ทันสุก เนี่ยบรรยากาศยามแลงๆครับพามาเลาะนะครับเบิ่งแต่ผีฝ่าหลายผีซะเองหลายบัดนี้มาเบิ่งทงไฮ่ทงนา เวลาวานข้าวในธรรมชาตินะครับผม หาต้นกินบักหว่าบ่ทันสุกครับ นี่ครับ ผู้นาเก่าๆหนาค่ำๆบ่ทันเห็นบ่ทันเห็นกล้องเลยนี่ ฮัลโหล
<laughs>
<laughs> อ่า
อะไรนะ
ไปรอไปรอหน้ารอหน้านะครับมา
อ๋อบ่ได้หันหน้ามา
บรรยากาศของผู้เฒ่าสองเฒ่านะครับพามาชมวิวนะครับ บรรยากาศบ้านเฮานะครับ ที่เขตตำบลแขมอุทุมพรพิสัยศรีสะเกษนะครับอืม
กำลังเบิ่งเมฆเลยงาม
เออ เบิ่งบรรยากาศใจ วิถีชีวิตของทางระหว่างหมู่บ้านการสัญจรนะครับเนาะ เออ พอเห็นอย่างนี้โอกาสลดลง โอ้เมฆยังงามอยู่ครับนี่
แต่ว่าบ่เห็นแสงเนาะ
แสงเริ่มหายแต่ว่าเมฆเมฆก็สวยอยู่นะครับในความเป็นธรรมชาติ
เออมันบ่เห็นนั่นน่ะนะ สวยอะทำไม
พามา
สีออกมา
มาดู มาเบิ่งก้อนเมฆอ้าวซูมไปอีกเบิ่ง เสียงได้ยินบ่เนาะครับมันเครื่องมอเตอร์ไซค์มันดังบ่ได้ใส่ไมค์นะครับมื้อนี้ เห็นแล้วก็ถ่ายเลยนะครับ ความเป็นธรรมชาติบ้านเฮาฤดูเอิ้นว่าสิเข้าฤดูฝนนี่ครับหน้าพ่อใหญ่ดมที่หว่านไว้มื้อมื้อก่อนน่ะถือถือใจเพิ่นอยู่ดอกครับมื้อนี้ แต่ว่า เมฆมันงามนะครับก็เลยหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายเนาะ ฝุ่นข้างบนเป็นเป็นสีรุ้งอยู่นั่นน่ะยังยังเป็นสีรุ้งอยู่
เป็นสีรุ้งแต่ว่า ตาเปล่าสวยกว่านะ
ตาเปล่าสวยกว่าผ่านเลนนะครับ
อืมเพราะว่ามันเห็นแสงอะนะ
เออ บรรยากาศบรรยากาศของงัว
ในเลนมันไม่เห็นแสง
ในเลนมันไม่เห็นแสง อืม ของงัวเพิ่น เบิ่งรั้วโบราณ รั้วจากธรรมชาติรั้วไม้ไผ่ เสียงลมอาจจะเข้าด้วยครับบ่ได้ใส่ไมค์นะครับ โค้งหนองนาบ่ได้แวะโดนแล้วครับนี่ เวลาอาจจะไม่ตรงกันเนาะ โอ้เพิ่นหว่านข้าวหลายเลยนะครับเบิ่ง นี่หว่านข้าว
โอ้ยอยากให้เห็นแสงเลยเนี่ย
นะอยากเฟืองเฟืองอยากเห็นแสงเอาเอา
สวยจังนะ <laughs> ตาเปล่าสวยมากเลยอะ
นี่ข้างหน้าผมคือพี่นนท์พี่นนท์นะเพิ่นเป็นคนกรุงเทพเลยเพิ่นเป็นเขยอยู่ ในหมู่บ้านผมเนาะ กำลังออกกำลังกายอยู่นี่นี่ หูจักกันมาเป็นสิบกว่าปีแล้วครับนี่ ทักทายกันคนกรุงเทพ <laughs> กลับแล้วเหรอครับ อ๋อ
ผ่านไปผ่านมา
ปั่นไปปั่นมา ทางรถมันน้อยเนาะ นะครับ ชิวๆนะครับกับวิถีชีวิตวิถีบรรยากาศบ้านนอกนะครับพามา เปลี่ยนบรรยากาศไหมก็ว่าผมบ่ค่อยได้ออกไปถ่ายคลิปใส่นะถ่ายแต่ผีเสงผีฝ่าแต่ เอฟ ซี ล่ะทักมาครับ <laughs> บ่แม่นไผเลยเพื่อนคนยังบันทึกวิดีโออยู่นะครับเนาะ
<laughs>
มันงาม
ภาพมันสวยดี
ภาพบ่ค่อยได้เห็นนะครับ ก็อีก
แอร์จังเลยอ่ะ
อีกบรรยากาศหนึ่งเนาะนะครับผม
ไม่ออกสีรุ้งนะคน
อืมแอร์ออกสีลุงด้วยหากินบักหวานำบักหวาบ่ทันสุกเลยบักหวาบักหวาสีชมพูบ่ทันสุกบักหวาขี้มดก็บ่ทันสุกในตัวนี้
อืม
ยังไม่สุกเนาะ
นี่อยู่ต้นนี้
ต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้สุกวะครับ
โอ้ไม่ต้องออกหน่วย
เออ ไปใส่ต่อบานนี่ เลาะเบิงไฮเบิงหน้าเดี๋ยวสิเขาไปนากันมานี่นี่คือ นาพี่ยาวนาพี่ยาวนะครับนี่
ไปหน้าไปหน้า
เป็นนาเราเนาะ
อืม
เลาะกลับเลาะกลับ
วางโทรศัพท์ <laughs>
<laughs> พวกว่าครับหากินบักหว่าเดี๋ยวน้ำนั่นก็สิได้พากินอยู่หรอกครับนะ นี่บรรยากาศเนาะถนนบ้านเฮา ยามแลงๆนะครับมีแต่เห็นแต่ก้อนขี้ไถแล้วครับช่วงนี้ ฤดูนี้มีแต่ก้อนขี้ไถ กำลังเหล่งวานนะครับมื้อนี้ก็วันแหลกหน้าขวัญนะครับ พี่น้อง วานเข่าวานน้ำกันเนาะครับผมเอา พอกันใหม่ในบรรยากาศต่อไปขอบคุณนะครับที่รับชมอ่ะ ช่วงนี้มีแต่คลิปผีฝ่าด้วยครับ เบิ่งไปก่อนเบิ่งไปก่อนนะครับผมผมบ่ได้ไปถ่ายคลิปทั้งไกลนะครับผมน้ำมันก็แพงขึ้นโอ้ นะครับผมใส่ต้นทุนหลายนะครับเดี๋ยวเบิ่งไปก่อนเนาะเดี๋ยวพอกันใหม่ในบรรยากาศต่อไปมีหยังสิอัปเดตกับสิท้ายทำใหม่ท่านผู้ชมเบิ่งนะครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ